หากเจ้ากล้าแตะต้องนาง ข้าจะทำให้จิวโยแหลกเป็นจุน
ฮะ เจ้าอย่าเข้าใจผิดนะข้าก็แค่มาดูว่าเจ้าดีขึ้นหรือยัง
เกือบหายดีแล้ว ผู้ใดช่วยข้าไว้
ไม่ใช่ข้า
เทียนฉีหรือจื้อหยาง
เทียนฉี เขา
เหตุใดสีหน้าเจ้าแย่เช่นนี้
ข้า เจ้าป่วยข้าเป็นห่วงเจ้าก็เลยนอนไม่ค่อยหลับนะแต่ว่าแค่ข้านอนอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะ ฮะ เออ หงดื้อ บอกข้าหมดแล้ว เรื่องที่เจ้าหลอมกระบี่แล้วก็รับอัศนีบาทแทนข้า
เรื่องเล็กนะ
สำหรับเจ้าแค่เรื่องเล็ก ทว่าสำหรับข้าถือเป็นเรื่องใหญ่ข้าตัดสินใจแล้ว ฮะ กฎเกณฑ์แห่งพิภพเทพเข้มงวดนักถึงยังไงข้าก็ติดค้างพิธีขอเป็นศิษย์กับเจ้า เทพประมุขสร้างกู มาขอฝึกวิชากับสัจเทพไปเจียการบำเพ็ญเพียรต่อจากนี้หากเจ้าพูดสิ่งใดข้าจะทำตามต่อให้เจ้าเผด็จการสักเพียงใดข้าก็จะไม่ขุ่นเคืองเจ้าอีกต่อไปแล้ว ฮะ ในโลกนี้มีเคล็ดวิชานับหมื่นพัน คนเราไม่อาจหยุดเรียนรู้ได้ เออ เจ้ายินดีจะร่วมเดินไปกับข้าหรือเปล่า
ในเมื่อเจ้าเอ่ยปากพูดแล้วข้าจะขอรับน้ำใจไว้แล้วกัน นับจากนี้ไปเราร่วมเดินไปด้วยกัน เหตุใดวันนี้รู้จักคิดเช่นนี้เล่า
เฮ้ยรู้จักคิดไม่รู้จักคิดอะไรกันพอคิดว่าหากเกิดศึกระหว่างเทพและมารในภายหน้าแล้วสาวงามแห่งพิภพเทพเหล่านั้นได้รับบาดเจ็บกันหมดรวมถึงเจ้าจื้อหยางและเทียนฉีเองก็บาดเจ็บได้ข้าก็รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่เจ้าวางใจได้เลยบนเส้นทางของพลังวิญญาณข้าจะจดจ่อกับการบำเพ็ญแน่นอน
คิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วแต่ว่าขอถามเรื่องหนึ่ง
เจ้าว่ามาเลย
ข้าเผด็จการตอนไหนกัน
เฮ้ยเจ้าล้อข้าเล่นใช่ไหมเนี่ย
ข้าไม่ชอบล้อเล่น
<laughs>
องค์เทพท่านฟื้นแล้วเหรอ
มีเรื่องอะไร
เขตอาคมเขาเรียกว่างกับจิวโยแตกสลาย ข้าน้อยกังวลว่าเผ่ามาจะบุกเข้ามาอีก
เผ่ามันเนี่ยว่างไม่ได้แม้นิดเดียวจริงๆ
ข้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปรอข้างนอกก่อน
ตกลง ฮะ นี่ร่างกายเจ้ายังไม่ฟื้นตัวดี
ไม่เป็นไร
ไปเจียช่วยด้วย ฮะ ฮะ ข้าเลยชอบท่าทีตอนเจ้าปกป้องผู้อื่นนัก จิวโยเนี่ยไม่เหมือนที่ข้าคิดไว้เลยสักนิด
เทพบรรพกาลสร้างสรรค์สิ่งใดไร้ซึ่งความลำเอียงจิวโยเองก็เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งแดนสวรรค์ทว่าเพื่อคุมขังเผ่ามารถึงได้ผนึกที่แห่งนี้ไว้
นั่นดอกไม้อะไรเหรอสีสันงดงามยิ่งนัก
บุปผาสังหารเทพมีพิษร้ายแรง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะไปเจีย
เขานี่แหละ จอมมารเสวียนอี ห้ามจ้องตาเป็นอันขาด
เฉลียวฉลาดน่ารักน่าชังเช่นนี้ จะต้องเป็นเทพประมุขน้อยแน่ๆเมื่อครู่ที่เขตอาคมล่วงเกินแล้ว อันที่จริงข้าแค่อยากขอเชิญเทพประมุขน้อย มาดื่มสุราที่หยิวโจวสักจอกก็เท่านั้น
เสวียนอี นางดื่มไม่เก่งลิ้มรสสุราไม่ได้อย่าสิ้นเปลืองเลย
ทว่าหากข้าต้องการเท่านั้นล่ะ เจ้าจะเครียดเช่นนี้ไปทำไม ข้าก็แค่อยากคุยกับนางจริงๆจังๆสักหน่อย
ซ่างกู
ไปเจียล่ะ ท่านทำอะไรกับไปเจีย
ท่านวางใจได้เขาปลอดภัยนะ มีเพียงเขาไม่อยู่ พวกเราถึงจะคุยกันรู้เรื่อง เป็นอย่างไรบ้างเทพประมุขน้อยพอใจกับสิ่งที่ข้าจะเตรียมไว้ให้ไหม
เขานี่แหละจอมมารเสวียนอี ห้ามจ้องตาเป็นอันขาด
พอใจ พอใจมาก สิ่งที่ท่านจอมมารจัดเตรียมทั้งแปลกใหม่ทั้งน่าสนุก สิ่งเหล่านี้ตอนอยู่ที่พิภพเทพนะจื้อหยางไม่อนุญาตให้ข้าเล่นหรอกนะ
เจ้าหัวเท่าที่เห็นท่าทีไปเจียที่มีต่อเทพประมุขน้อยเมื่อครู่ช่างกลับดูเหมาะสมกันยิ่งนัก
ฮะ ท่านจอมมารล้อเล่นแล้ว นั่น ข้ากับเจ้าก้อนน้ำแข็งนั่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันสักหน่อย
คำพูดนี่หากไปเจียได้ยินเข้า เกรงว่าคงจะชาใจยิ่งนัก
เหตุใดเขาต้องใจชาด้วยล่ะ
ข้ารู้จักไปเจียมาหลายหมื่นปีดีก็เคยดี สู้ก็เคยสู้เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเขา ได้ใกล้ชิดสตรี
แบบนี้ถือว่าใกล้ชิดที่ไหนกัน ถ้าเขาไม่สั่งให้ข้าทำโน่นทำนี่ก็ใช้กำลังบังคับขู่เข็นนะ
ฝ่าบาทน้อยอาจจะไม่รู้ว่าเจ้าไปเจียนั้นเกลียดสตรีเป็นที่สุด แม้แต่ยุงตัวเมียสักตัวก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยนะ ข้าเคยสงสัยว่าเขาคงจะไม่มีอารมณ์เจ็ดอายตนะหก ดาวหงหลวนไม่อาจสั่นไหวทว่าเมื่อครู่พอเห็นท่าทีเขา ข้าก็ล้มเลิกความคิดนี้ไปแล้ว
ท่านอย่าพูดจาเหลวไหล
ซ่างกู
ฮะ ฮะไปเจีย จะเป็นอะไรไหม
ข้าไม่เป็นไรเสวียนอีทำอะไรเจ้าหรือเปล่า
ดูเหมือนเขาจะกลับตัวกลับใจแล้ว เย่หมียังเคยขโมยสุราในตำหนักของเขาเลยหากเขาไม่ได้ทรยศหนีไปจากพิภพเทพข้าว่าเขาคงโตขึ้นมาในตำหนักเขาแล้วมั้ง ไม่สู้เราสองเผ่าหันมาคุยกันโดยสันติไม่ต้องทำศึกสงครามไม่ดีกว่าเหรอ
เทพประมุขน้อย ช่างมีเมตตาซะจริง หากเจ้ากล้าแตะต้องนาง ข้าจะทำให้จิวโยแหลกเป็นจุน
ตอนนั้นที่ข้าสังหารฐานสวรรค์ใต้บังคับบัญชาเจ้าจนหมด ก็ไม่เห็นเจ้าจะโกรธเช่นนี้เลยนี่เทพสงครามไปเจียผู้เลือดเย็นนั่นหายไปไหนซะแล้วเหรอหรือว่าช่วงนี้ข้าคนน้อยลงในใจอ่อนอย่างนั้นเหรอรู้จักมีความเมตตากับเขาแล้วเหรอเซิงกูสำหรับบุรุษเช่นไปเจียนี้หากไม่ใช้อุบายกับเขาบ้างเขาจะแสดงความจริงใจออกมาได้ยังไง เซิงกู ข้ารู้สึกถูกชะตากับท่านมากไม่สู้ท่านมาอยู่ที่จิวโยของข้า จิวโยของข้าและซึ่งกฎเกณฑ์ท่านอยากทำอะไรก็ได้ตามใจท่าน
แต่การปลอมตัวเป็นไปเจียทำให้ข้ารู้สึกขยะแขยงยิ่งนัก
ไปกันเถอะ
อาการบาดเจ็บที่เจ้าได้รับที่เขาเรียกว่างยังไม่หายดี คิดจะพานางหนีไปได้ง่ายๆจริงๆอย่างนั้นเหรอ